วันนี้นะครับ โอ้เหนื่อยมาเช็ครั่ว นะครับของแฟนคอยล์เย็นนะครับเนื่องจากเมื่อวานนี้นะครับ ผมเติมน้ำยานะครับไม่พอดีไม่มีไนโตรเจน เติมน้ำยาไปอยู่ประมาณเท่าไหร่นะการเมื่อวานนี้เราเติมไป ผมใช้เกจด้านไฮนะครับพอดีแรงดันสูงเมื่อวานเติมไปประมาณ250เนาะ ผมเติมไปประมาณ250นะครับแล้วก็ เช็คแรงดันน้ำยา <laughs> ไม่เป็นไรพี่ เช็คแรงดันน้ำยาแล้ว ก่อนที่จะถอดเกจออกนะครับอยู่ที่ประมาณ250ปอนด์แล้วก็ ตอนเช้าเนาะทิ้งไว้วันหนึ่งมาเช็คอีกทีนึงได้อยู่50นะครับเหลือประมาณ50ปอนด์หรือไม่ถึง50ปอนด์ นะครับแสดงว่า แผงนะครับแผงคอยล์เย็นตัวนี้รั่ว ก็มีรอยเชื่อมหลายหลายรอยนะครับอาจจะเป็นรั่วซึมนะครับเพราะว่า ไม่สามารถรู้ได้เลยว่า มันรั่วตรงไหนนะครับ ก็ตอนนี้ก็เลยใช้วิธีเอาน้ำ ใส่นะครับทฤษฎีปะยางเลยเอาน้ำใส่แล้วก็ รอดูว่าฟองจะผุดขึ้นตรงไหน นะครับนี่ก็เป็นการเช็ครั่ว เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวถ้าเจอแล้วผมจะมา อันนี้ทีนะครับ นี่นะครับจุ่มเมื่อกี้จุ่มไปอีกทางหนึ่งนะครับตอนนี้ผมพลิกนะครับมา จุ่มอีกทางหนึ่งกะให้มันลงลึกๆหน่อยได้ไหมนี่ยังลงนี่ ดูนะครับ มือไม่นิ่งเลย นี่นะครับจุดรั่วตรงแฟนคอยล์ นะครับก็เดี๋ยวผมจะ ทำการเชื่อมนะครับหรือเปลี่ยนนะครับแต่ดูแล้วเบื้องต้นน่าจะ เชื่อมก่อนนะครับเดี๋ยวตรงไหนนะผมจะได้ชี้ ตรงนี้นะครับเนี่ย ขึ้นก่อนแป๊บนึง เนี่ยนะครับก็เกิดจากสนิมนะครับแล้วก็ ความที่ใช้งานมายาวนาน นะครับเดี๋ยวก็ จะเชื่อมกันต่อไปนะครับ
ขั้นตอนนี้นะครับเป็นการต่อขยายนะครับต่อขยายท่อเพื่อจะเชื่อม
นี่นะครับ จากการที่เชื่อมนะครับเชื่อมจุดนี้ไปแล้วนะครับตรงนี้ นี่นะครับ การทำงานตอนนี้ปกตินะครับอุณหภูมิเย็นนะครับเย็นอาจจะยังไม่ฉ่ำเท่าไหร่เพราะว่าเนื่องจากผมไม่ได้ ปิดฝาตัวนี้นะครับแล้วก็ เย็นปกตินะครับน้ำยานะครับตอนนี้ รีโมทผมไม่ได้มาก็ต่อแล้วกดจากแผงเอานะครับ ตอนนี้ก็ใช้ได้นะครับอุณหภูมิเย็นนะครับเย็นปกติคอมทำงานนะครับลมร้อนออกปกตินะครับเพิ่งรันได้อยู่ประมาณ10นาที15นาที นะครับอันนี้มาดูกระแสนะครับกระแสในเพจมันประมาณ 5.3 เนาะกาย อันนี้ก็ประมาณ 4.3 4.5 นะครับ ก็ยังได้อยู่ นะครับน้ำยาแรงดันตอนนี้อากาศมันร้อนๆมันสวิงไปที่เกือบ80นะครับ ก็นะครับก็ยังถือว่า ทำงานได้อยู่นะครับเดี๋ยวผมปิดฝาแล้วลองอีกทีนึงนะครับเผื่ออุณหภูมิ จะเย็นเผื่อแอร์จะเย็นฉ่ำกว่านี้แล้วก็กระแสจะได้เพิ่มขึ้น
ตอนนี้ก็ พอซ่อมเสร็จแล้วประกอบเสร็จแล้วนะครับ ก็นำมาติดตั้งนะครับนำมาติดตั้งที่หน้างานนะครับ ก็ติดตั้ง ให้เรียบร้อยนะครับ ก็ทำระบบไฟติดตั้งแอร์ครับเสร็จครับ ก็ ตรงนี้นะครับ ติดตั้งเรียบร้อยแล้ว นะครับ เสร็จสับ